สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ Gift on Tour ที่ญี่ปุ่นกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมไฮแอทโอซาก้าเช้านี้นักธุรกิจของเราก็ตื่นมาพร้อมกับอากาศที่สดใส ทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย เมื่อคืนหลับสบายกันหรือเปล่าเอ่ย ไปถามพวกเขากันดูค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะวันนี้ได้นำทีมมาหลายคน แล้วก็ มีความรู้สึกว่าพวกทีมงานนะคะ ทีมงานเขาจะมีความสุข แล้วก็ happy มากๆ โดยเฉพาะ ที่พักอาหารนะคะ แล้วก็การท่องเที่ยว แล้วก็เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะ happy มากนะคะ คุณลูกขาเล่นกันแบบชนิดเย็นมาพูดไม่ออกเลย สนุกจัดเต็มนะคะ บริษัทเราก็เป็นพันธสัญญาว่าทริปหน้าเราจะเจอกันเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะลูกเฮ้ เอนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอที่ จัดทริปนี้แล้วก็ทุกๆทริปให้พวกเราได้มีโอกาสได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็จะตั้งใจทำงานสุดยอดจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้มาด้วยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวในส่วนของ Fantastic นะครับ บริษัท Giffarine เราไม่ได้จำกัดผู้ที่จะร่วมเดินทางนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครทำยอดถึงระดับนะครับ ก็สามารถมาร่วมท่องเที่ยว Fantastic กับ Giffarine ได้เลยครับ มากันเยอะๆครับ ก็สนุกมากนะครับ ทุกครั้งที่เราได้เที่ยวกับ Giffarine นะครับ ก็เที่ยวสนุกนะครับ อาหารอร่อยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้พวกเรามากันค่อนข้างเยอะมากนะครับ ความอบอุ่นแล้วก็สถานที่ของญี่ปุ่นนะครับ มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม มีความหลากหลาย ทุกด้านนะครับ ดังนั้น ใครสนใจที่จะท่องเที่ยวนะครับเรียนเชิญท่องเที่ยวกับ Giffarine นะครับ รับรองสนุกแน่นอนครับ
ประทับใจหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณหมอเองนะคะ แล้วก็ทั้งไกด์แล้วก็พนักงานต่าง ๆ ที่ดูแลนะคะ ทุก ๆ คนน่ารักมากนะคะ และการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุก ๆ ท่านเนี่ยมาเที่ยวเยอะ ๆ เพราะว่าการที่เรามาที่นี่นะคะ ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ ตัวของคุณหมอเนี่ยจัดขึ้นให้พวกเรานะคะ ในทริปนี้นะคะพิเศษมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน แล้วก็เที่ยวฟรีทานฟรีด้วยนะคะ มี Pocket Money ให้ด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาที่นี่เยอะๆ เพราะว่าการที่เราได้ท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งนะคะเราอยากท่องเที่ยวนะคะเราไปเป็นครอบครัวใช่ไหมคะแต่วันนี้ Giffarine เป็นทริปใหญ่และเป็นครอบครัวใหญ่พวกเราชาว Giffarine นะคะน่ารักกันทุกคนเลยค่ะการแข่งขันท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะก็จะมีการตั้งเป้าหมายทุกๆ ครั้งที่มานะคะเพราะฉะนั้นแล้วการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในการทำงานถ้าเกิดว่าเราทำงานแล้วเราไม่มีเป้าหมายเป้าหมายเล็กและเป้าหมายใหญ่นะคะเราก็จะย่อยออกมาเป็นเป้านะคะในรายวันแล้วก็รายเดือนนะคะในการที่เราภาคสนามทุกๆ ครั้งนะคะต้องมีความสม่ำเสมอแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันทริปนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราสม่ำเสมอในการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ยากเลยถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราทำได้ทุกคนทำได้ค่ะไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะวันนี้นะคะทุกท่านเนี่ยบอกว่าฉันไม่ได้มาแล้วฉันจะได้มาไหมในทริปต่อไปวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณคิดใหม่ทำใหม่นะคะดิฉันว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยค่ะ
ประทับใจปาร์ตี้เมื่อคืนนี้มากเลยค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็คืออยากให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ มาเที่ยวด้วยกัน คือทริปต่างประเทศเนี่ยสนุกมากค่ะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะพบกันที่ลอนดอนค่ะ
ประทับใจทุกอย่างเลยนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสวยงามมากสะอาดสะอ้านอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีนะคะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะอยากเชิญชวนทุกท่านลองมาแวะดูนะคะกับร่วมกับทริป Giffarine ค่ะ
หลายอย่างเลยค่ะตั้งแต่เริ่มลงเครื่องบินเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันแรกหรือวันนี้หรือวันที่2ที่ผ่านมาเนี่ยประทับใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการท่องเที่ยวแล้วก็บรรยากาศของญี่ปุ่นด้วยนะคะ เพื่อนๆที่ร่วมเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็สนุกสนานกันทุกคนเลยนะคะคราวหน้ายังไงถ้ามีโอกาสเนี่ยเชิญชวนเลยนะคะว่าอยากให้มากันอีกทุกๆทริปของที่ Giffarine จัดเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านสมาชิกชาว Giffarine ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แชมป์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของคนที่ทำธุรกิจ Giffarine แล้วติดการท่องเที่ยวทริปJapanese Fantastic นะคะ ซึ่งแชมป์ก็รู้สึก ประทับใจกับทริปนี้มากๆ เพราะว่าญี่ปุ่นก็เป็นดินแดนในฝันของอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ แชมป์ก็อยากให้สมาชิกที่อยู่ทางบ้านขยันทำงานกันนะคะเราจะได้มาเที่ยวกันในทริปหน้า ซึ่งการทำงานของแชมป์ก็คือทำงานอย่างสม่ำเสมอ คือมันเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาเรื่องสินค้าเยอะๆ เพื่อว่าเราจะได้มีโอกาสทำยอดกันเยอะๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็หวังว่า ก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้มาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ประทับใจทุกๆอย่างที่ได้มานั่นแหละค่ะ เพราะมีความสุขมาก มีแต่สิ่งดีๆให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวหรืออาหารการกินทุกอย่าง ประทับใจมากๆค่ะ คือร่วมกันช่วยกันทำแล้วก็ทำงานเป็นทีมน่ะค่ะ แล้วก็หาลูกทีม ซึ่งมันเป็นงานที่ทำไม่ยากอะนะในความรู้สึกของพี่ทำไม่ยากเลยค่ะ ขอให้ทำๆกันแล้วก็มานะคะ สนุกด้วยกันค่ะ
เช้านี้ค่ะเราไม่รอช้าเมื่อรวมพลนักธุรกิจกันเรียบร้อยแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่เมืองโอซาก้ากันเลยที่นี่เป็นเมืองโชกุนผู้ทรงอิทธิพลในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นค่ะแล้ววันนี้เราจะพาไปชมปราสาทอันยิ่งใหญ่ของโชกุนกันตามกันมาเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ และด้านหลังของผมนี้ก็คือปราสาทโอซาก้านั่นเองนะครับ ถือได้ว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามมาก ครั้งหนึ่งปราสาทแห่งนี้เคยถูกทำลายลงด้วยภัยสงคราม แล้วก็ภัยธรรมชาตินะครับ แต่ทว่าปราสาทแห่งนี้ก็ได้รับงบประมาณในการที่จะปรับปรุงและก็ตกแต่งใหม่ มูลค่าสูงถึง 7,500 ล้านเยนเลยทีเดียวครับ ปราสาทแห่งนี้แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของโชกุนผู้ปกครองอาณาเขตแถวนี้นะครับ ข้างในบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ปราสาทโอซาก้าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองโอซาก้าค่ะและเป็นปราสาทที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกบริเวณที่เคยเป็นวัดเมื่อปีคริสตศักราช 1583 โดยมีโตโยโตมิฮิเดโยชิเป็นนักรบระดับไดเมียวผู้พยายามรวบรวมญี่ปุ่นให้เป็นประเทศในครั้งแรกปราสาทแห่งนี้ค่ะถูกทำลายอย่างย่อยยับถึงหลายครั้งทั้งจากสงครามและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแต่ภายหลังได้รับการบูรณะใหม่จากนายกเทศมนตรีและเงินอุดหนุนจากชาวเมืองโอซาก้าจึงทำให้ปราสาทแห่งนี้กลับมาตั้งตระหง่านคู่กับเมืองโอซาก้าอีกครั้งหนึ่ง ปราสาทโอซาก้าค่ะปัจจุบันสูงถึง 55 เมตรแบ่งเป็น 5 ส่วนมีทั้งหมด 8 ชั้นมีเครื่องประดับหลังคาและภาพเสือบนกำแพงตัวปราสาทและหลายๆส่วนลงสีทองอร่ามสวยงามจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกสำคัญของประเทศญี่ปุ่นค่ะบนหอคอยชั้น 8 ของยอดปราสาทท่านสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรวมของเมืองโอซาก้าได้อย่างชัดเจนและในแต่ละปีค่ะจะมีนักท่องเที่ยวจากทั้งในและนอกประเทศมาเยือนปีละราว 1-3 ล้านคนเลยทีเดียวนอกจากนี้ค่ะตัวยอดปราสาทอันงดงามภายในตัวปราสาทยังมีนิทรรศการแสดงหลักฐานภาพเขียนเครื่องแต่งกายโบราณและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับปราสาทและตระกูลโตโยโตมิอยู่จำนวนมากส่วนบริเวณรอบๆปราสาทค่ะก็เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีดอกไม้ใบไม้งามสะพรั่งในทุกฤดูเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองโอซาก้าและให้นักท่องเที่ยว Giffarine อย่างเราได้มีโอกาสมาเก็บภาพสวยๆแบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ ดูสิคะหลายท่านนะคะลงทุนแต่งชุดกิโมโนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาถ่ายภาพถึงปราสาทโอซาก้ากันเลย
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับว่าวันนี้สำหรับทริปญี่ปุ่นคราวนี้นะครับที่มาเที่ยวเนี่ยเรามีความประทับใจ หลายๆอย่างนะครับอย่างแรกที่พวกเราได้เห็นเนี่ยก็คือว่าความเป็นระเบียบวินัยของชาวญี่ปุ่นนะครับความอดทนนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตนะฮะในยามเด็กเนี่ยนะครับพ่อแม่จะให้ความสำคัญในเรื่องของบุตรหลานนะครับให้เรียนรู้ในเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ประทับใจมากครับสำหรับนะเพื่อนๆที่ไม่ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับถ้าอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอให้ทุกคนนะครับมุ่งมั่นนะตั้งใจในการที่จะทำธุรกิจนี้อย่างทุ่มเทนะครับการที่เราอยู่ในบริษัท Giffarine เนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวอย่างนะฮะแน่นอนครับถ้าพวกเราไม่ละทิ้งความพยายามนะครับและมั่นใจเลยครับว่าทุกคนต้องมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวกับพวกเราครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะข้างๆปราสาทยังมีร้านขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักให้เราได้เลือกซื้อกลับบ้านกันค่ะ และนี่ค่ะคือเกมยิงธนูหนึ่งในกีฬาพื้นบ้านของคนญี่ปุ่น คล้ายๆกับเกมยิงปืนตามงานวัดบ้านเรานั่นแหละค่ะ เพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวด้วย เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราต้องออกเดินทางกันต่อแล้ว แต่จะเป็นที่ไหนกันนั้น กลับมาพบกันต่อในช่วงหน้าค่ะ